วันนี้สวัสดีครับวันนี้มาพูดเรื่องไข่นะครับแต่ปัญหาว่าเราไม่ได้พูดถึงตัวไข่อย่างเดียวแต่ว่าเป็นที่เก็บไข่ ปัญหาตอนนี้เองเราจะหยิบไข่แล้วก็ลำบากนะ หยิบมาที่กลัวมันจะแตกอันนู้นจะแตกมาอีก แล้วก็ มันจะกินเนื้อที่ เนื้อที่ยังไงเนื้อที่ตรงนี้เองมันก็มีว่างอยู่เนี่ย พื้นที่ว่างอยู่เราก็ทำอะไรไม่ได้เพราะว่ากลัวอะไรไปทับไข่แตก ก็เลยได้ของจาก ตอกกระติกมานะสั่งมาลองดูที่เห็น โฆษณา review กันบ่อย มันก็มีสภาพอย่างนี้นะเหมือนกับ ชั้นสูงๆลองดูก่อนว่ามันใส่ได้ไหมกลัวว่าสั่งมาปัญหาว่ากลัวว่ามันจะ ใส่ไม่ได้เนี่ยค้ำกันเนี่ย คนจะสั่งมาก็ต้องดูก่อนนะว่าชั้นเราตัวเองเนี่ยใส่ได้หรือเปล่าแต่ว่าของผมเนี่ยมันน่าจะใส่ได้ น่าจะเอามาแก้ปัญหา มันก็ลดเนื้อที่ไปแล้วก็เพิ่มเนื้อที่ที่เป็นช่องว่างสเปซตรงนี้ได้อยู่ เรามาดูเบื้องต้นก่อนว่ามันมีอะไรเป็นส่วนประกอบของมันฮะ ตัวสีเนี่ยที่ผมสั่งมาเป็นสีขาวมันน่าจะมันก็มีสีดำด้วยมั้งในที่สั่งมาแต่ผมเลือกเป็นสีขาว โดยทั่วไปถ้าเห็นตามนี้เองมันจะมี ชั้นที่1มีชั้นเนี่ยชั้นวางไข่ได้ประมาณ1 2 3 4ชั้นด้วยกันนะครับ แล้วก็ มันมีช่องนะฮะช่องที่ไข่ จากนี้เองมันไข่มันก็จะบู๊หลดมาแล้วก็วิ่งมาตามช่องนี้เหมือนกับเส้นทางแล้วก็มาตรงนี้แล้วก็หยิบ ไข่นี้ออกมาพอไข่ใบสักก็หยิบไข่มาลักษณะอย่างนี้นะครับ เรามาดูกันที่เห็นอยู่ก็คือตรงนี้เองมันจะมีลักษณะอย่างนี้นะ ฟ้าไข่มันจะวิ่งลงไปนะครับ ไข่แต่ละอันมันวิ่งไป ลองให้ดูก่อน ครับ โอเค เราลองทดสอบนะเรามีไข่ที่บ้านนะกินไข่ เกือบทุกมื้อแหละว่างั้น เรามีไข่เบอร์0เบอร์1เบอร์2ด้วยกันนะครับที่เอามาทดสอบ เรามาดูเรื่องของขนาดร่องขนาด ของร่องที่มันจะวิ่งไปได้ เบอร์อะไรเบอร์2เนี่ยวิ่งได้ แล้วก็ลงมาที่จุด ตกไข่เนี่ย ลงได้นะครับ ต่อไปเรามาลองเบอร์หนึ่ง เบอร์หนึ่งเนี่ยมองตอนนี้เองมันก็ยังพอมีช่องว่างอยู่นิดนึงนะ มีช่องว่างอยู่ไหลไปแต่ว่ามันก็ ไหลไปลำบากนิดนึงนะเริ่มจะมีอุปสรรค มือเราต้องดันลงไป ป้าบเข้าไปเริ่มติดแล้ว อันนี้เบอร์หนึ่งนะเบอร์หนึ่งเบอร์ลูกอื่นนี่ลูกอื่นมันไอมีไซส์ที่ไม่เหมือนกัน ปั๊บปั๊บมันเหมือนกันอีกหยิบลูกที่สาม มาดูเฉพาะเบอร์หนึ่ง ไม่ค่อยได้นะเบอร์หนึ่ง เบอร์หนึ่งปั๊บ ติดอีก ติดอีกทีนี้ เบอร์ศูนย์เราก็หยิบเบอร์ศูนย์เข้ามาเบอร์ศูนย์เนี่ยค่อนข้างจะคับตรงนี้เลยนะ คับเฟรมมัน มันก็ไหลลำบากมันแทบ ไม่ไหลก็ลองเอาช่วยดิไม่ไหล ไม่ไหลไม่ไหลอ่ะ เหมือนเราช่วยแล้วโอ้มันยังติดนะครับ ลองดูเบอร์หนึ่งอีกทีเบอร์หนึ่งเบอร์ลูกที่สามเบอร์หนึ่งนี่ มันอาจจะค่อนข้างจะฟิตลงได้แต่ว่ามันก็ลงไม่สะดวก นะครับเบอร์หนึ่ง มาลองที่ เบอร์สองดีกว่ากันดีกว่าเบอร์สอง เบอร์สองนะครับเบอร์สองป้าบป้าบ เบอร์สองนะครับนี่เบอร์สอง นะครับ ลองลงได้เบอร์อันนี้เบอร์สองตลอดนะเบอร์สอง หลังจากใส่ไข่ได้เบอร์สองนะ เบอร์สองนี่มันก็โอเคนิ่มนวลอยู่มันก็มีไหลตามแรงโน้มถ่วง นะฮะมันก็ไหลลงมาเรื่อยๆก็พอสรุปได้คร่าวๆนะ ว่าไข่ขนาดเบอร์สองแถวบ้านเนี่ย เบอร์สอง สามารถใช้กับ เครื่องเรียงไข่นี้ได้แต่ว่าถ้าเป็นแบบเบอร์หนึ่งก็ยังพอได้แต่ว่ามันตะกุกตะกักมันไหลไม่สะดวกแต่ถ้าเป็นเบอร์ศูนย์ เบอร์ศูนย์ ใช้ไม่ได้เลยมันไม่สามารถจะผ่านร่องของอันนี้เนื่องจากความยาวของไข่และ ขนาดไข่ที่ใหญ่กว่า จึงเหมาะ ที่บ้านผมจึงเหมาะกับใช้เบอร์สอง